สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ สวัสดีครับพบกับ Nutsu GamerTV ครั้งครับ วันนี้เราก็อยู่กับ ROX Next Generation กับอาชีพเสกนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไป ชมกับไกด์สายสมุดนะครับ ที่ผมลองเล่นดูสักพักหนึ่งแล้ว ในเซิร์ฟไต้หวันแล้วก็ในเซิร์ฟไทยนี่ก็เอามาลองลอง skill ดูแล้ว ก็ จะมาแนะนำเพื่อนๆรีวิวคร่าวๆอ่ะได้ประมาณนึง ยังไงผิดถูกยังไงก็กราบขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเข้าร้านทดสอบเลย ก็ เจอกันกับลูนาติกแล้วกัน ก็เบื้องต้น skill มันก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยไล่ skill ให้ดูทีหลัง เดี๋ยวผมขอไล่ skill ออกมาให้ดูก่อน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สายสมุด auto spell นะ auto spell ก็คือสายแบบตีธรรมดาแล้วมี โบลงนั่นเอง นี่นี่จะมีลูกไฟลงมาอย่างนี้ด้านข้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ตัวละครนะครับจะตีรัวประมาณนี้เลย แต่ว่าแบบเอ่ออันนี้ผมทำสมุดยังไม่ได้ทำสมุดเลยเนี่ย ตีบวกหนึ่งอัปเกรด อัปเกรดแค่เก้าเอง เพราะว่าผมปกติผมเล่นสายคาถาสองมือนะครับ นี่ผมเพิ่งปลดเงาได้ ก็วันนี้จะมารีวิวคร่าวๆให้เพื่อนฟังนะครับ ว่า skill มันเป็นประมาณไหนควรเล่นประมาณไหนนะครับ เริ่มต้นจาก status นะครับ status เอ่อผมแนะนำให้ลง INT เต็มไปเลย สำหรับบางคนที่บอกว่าเฮ้ยต้องตีเร็วๆไม่ใช่เหรอ อันนี้ผมบอกว่าบอกได้เลยครับว่า INT ยังไงก็สำคัญครับ แล้วก็อาจจะไปลง AGI หรือจะไปลง DEX INT AGI หรือ INT DEX ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แต่ว่าผมว่า INT สำคัญที่สุดนะครับ เพราะว่า นอกจากการอัพ INT แล้วได้ความแรงของการโจมตีแล้ว เอ่อ INT ตัวเนี้ยมันจะมีความสำคัญกับเรื่อง Attack Speed ด้วยนะครับ เพราะว่าทุกๆเอ่อทุกๆ หกสิบ INT นะครับ จะเพิ่ม Attack Speed Final ด้วยนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่ายิ่งเรามี INT เยอะๆ Attack Speed เราจะเยอะตามด้วยนะครับ แล้วก็ทุกๆการตีบวกของอาวุธเรา เช่นเมื่อกี้ผมสมุดบวกหนึ่งเนาะ ผมก็จะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าบวกสองก็จะได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าบวกสามก็จะยิ่งแบบได้เยอะมากเลยนะครับ ซึ่งผมมองว่าสายสมุดเนี่ยเล่นของขาวก็พอนะ ไม่จำเป็นต้องเล่นของทอง เพราะว่าแบบยิ่งตีบวกเยอะๆ Final Attack Speed เราจะเยอะมากเลยนะครับ อันนี้คือผมบวกหนึ่งเองนะ แล้วก็มี Attack Speed จากตัวนี้แค่นั้น ดู Attack Speed ผม จะอยู่ประมาณอันนี้ สองร้อยสี่สิบสี่ บวกกับ สี่ร้อยเจ็ด นะครับ ก็ประมาณ หกร้อย กว่าเลย โดยที่ เอ จี ไอ ผมมีแค่นี้ เจ็ดสิบ เอง เนาะ ซึ่งถ้าผมตีบวกสมุดขึ้นไปอีก ก็จะได้ Attack Speed เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ ถ้าตามการแปลของตรงนี้นะ เฮ้ย เดี๋ยวผมลองดูเลยแล้วกัน ไม่มั่นใจ เพราะว่าอันนี้บวกสาม บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เดี๋ยวผมลองใส่สมุดแบบไม่บวก ผมมีอยู่ ผมมีอยู่ ตอนนี้ Attack Speed อยู่ที่ หนึ่งแปดเจ็ด ไม่มีบัฟอะไรนะ เดี๋ยวขอออกก่อน ลองสดๆเลย ตอนนี้ Attack Speed ของผมอยู่ที่ หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ กับ สองสี่สี่ เนาะ หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ กับ สองสี่สี่ ถ้าเปลี่ยนไปใส่สมุดแบบไม่บวก อ่า สวมใส่ เออเป็น หนึ่งห้า นะครับ ไอตัวนี้คงที่เนาะ ไอหนึ่งแปดอ่ะ หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ เหลือ หนึ่งห้า เลย อันนี้ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ พอใส่สมุดเดิมเข้าไป ซึ่งสมุดเดิมของผมอะเนี่ยมันไม่มีอันไหนเลยที่บวก Attack Speed เนาะ ถึงจะอัปเกรดเก้ามา อัปเกรดก็ไม่ได้ค่า Attack Speed แล้วก็ถึงจะตีบวกมาก็ไม่ได้ค่า Attack Speed เท่าไหร่นะเมื่อกี้ ปึ๊บ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ใส่เข้าไป นี่ได้ Attack Speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ชัดๆเลยนะครับ มันเด้งขึ้นมาเลย ก็สรุปได้ว่าการตีบวกอาวุธของตัวละครนะครับ จะยิ่งทำให้ Attack Speed เยอะมากขึ้นนะครับ ส่วน เอ่อ ของทองจะตีบวก อันนี้ก็แล้วแต่งบด้วยนะครับ ก็ถ้าใครมีกำลังที่จะบวกของทองสูงๆ มันก็ดีกว่าอยู่แล้วครับ แต่อันนี้คือสำหรับคนที่แบบงบไม่ได้เยอะมาก ผมมองว่าของขาวยังดีกว่านะ ไม่ถึงกับแบบต้องใส่ของฟ้าก็ได้ ของขาว เพราะว่าเราตีบวกของขาวได้ไกลกว่า อืม แล้วก็สามารถเปลี่ยนไปเล่นได้หลากหลายตามเซตของอาวุธเนาะ ต่อไปนะครับ เรื่องของ status จบแล้ว อัพ INT AGI หรือว่าจะ INT DEX ก็ได้นะครับ ซึ่งถามว่าทำไมต้อง INT DEX เอา Attack Speed ไม่ได้เหรอ ก็มันขึ้นอยู่กับตรงนี้ครับ ตัว Auto Spell ครับ Auto Spell มันจะบอกว่าทุกๆค่า DEX สี่ร้อย นะครับ จะเพิ่มลูกศร ลูกศรโบ auto ของเราอ่ะจะลงเยอะขึ้นนะครับ เช่น อ่ะ ไม่ต้องเข้าก็ได้ หรือ อ้าว โอเค จะสังเกตว่าโบทที่ผมโจมตี เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาไม่เอาลูกน้อง ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวปิดปิดลูกน้องโจมตีก่อนแป๊บหนึ่งครับ อืม เออเอาแทนอะไรดีเนี่ย แทนรวมร่างแล้วกัน ปิดไว้ก่อนนะครับลูกน้องไม่จำต้องโจมตีด้วยนะ อ่ะ เนี่ยผมตีธรรมดา ลูกน้องไม่ตีด้วยเนาะ ตีธรรมดาไม่ออก auto นะครับถ้าเราไม่กด skill นี้ กดปั๊บ ตีปั๊บโบลงมา โบโบโบ เฮ้ยไม่ออก เฮ้ยไม่ออกจริงดิ หรือมันปิดเอฟเฟกต์ ออกไหมออกไหม ปึ๊บ อ๋อออกแล้วนะครับ ก็จะสังเกตว่า โบะ จะลงกี่ลูกหนึ่ง สอง สาม สี่ประมาณนี้ ซึ่งการออกโบะนะครับจะขึ้นอยู่กับ dex ของตัวละครเรานะครับยิ่ง dex เยอะยิ่งออกเยอะนะครับ ตัวละครเนี่ยทุกๆ dex สี่ร้อยแต้มนะครับจะเพิ่มหนึ่งเลเวล สูงสุดที่แบบสี่ลูกเลยนะครับก็คือโดยปกติ การตีออกไปของเรานะครับจะไล่โบะออกมาตามจำนวนที่เรียนรู้แล้วหารสามนะครับเช่นถ้าเราไม่มีโคโบเลยแล้วเราไปตีธรรมดาโบจะออกแค่แบบ มันจะออกไหม <laughs> มันจะออกไหมเดี๋ยวดู อ่ะเมื่อกี้ผมไม่มีโคโบนะโคโบขั้นศูนย์นะครับ ลองตีดู ไป เอาไปออกไฟโบซะงั้น เดี๋ยวผมอ่ะกินธาตุใหม่กัน หนึ่งอ่ะหนึ่งลูกนะครับไอ้ที่ออกหลายๆลูกน่ะลูกน้องลูกน้องไล่นะเดี๋ยวขอปิดลูกน้องก่อน ใจเย็น อย่าเพิ่งมาตีช่วย ตั้งรับไปก่อนอ่าเดี๋ยวขอตีธรรมดาตีคนเดียวก่อนใจเย็น อ่ะกินตี น่ะเนี่ยนะครับจะออกเป็นแบบลูกเดียว ลูกเดียวอย่างเงี้ย คือยิ่งเราอัพเยอะนะครับเราจะยิ่ง โอกาสออกเอ้ยโอกาสออกเลเวลโบอ่ะมันก็จะยิ่งจำนวนโบจะยิ่งเยอะขึ้นอ่ะพูดผิด ก็เมื่อกี้ผมไม่ได้อัพก็จะออกแค่ลูกเดียวแต่ถ้าผมเล่นไฟโบอย่างเงี้ยมันก็จะออกจำนวน อันนี้ อ่านที่ skill นี้อ่า skill นี้จะบอกว่าจำนวนที่เรียนรู้หารสามก็คือ สิบ หารสาม สาม สาม เก้าเนาะ ถ้าเศษปัดลง สาม สาม เก้า ก็จะออกสามลูกเท่านั้น ไม่ออกสี่ลูก เพราะฉะนั้น ไฟมา กดกิน ต่อย นี่นะครับก็จะออกสามลูก หนึ่ง สอง สามอ่าก็จะหนึ่ง สอง สามอ่าโอเคก็จะตามนี้นะครับสำหรับ skill นี้ skill การตี นะครับซึ่งมันขึ้นอยู่กับ DEX แล้ว AGI สำคัญยังไง AGI สำคัญที่ว่า ทุกๆแปดสิบ AGI จะเพิ่มโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นแล้วก็ ขั้นสูงสุดจะออกได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเพิ่มได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอาแปดสิบ กดเครื่องคิดเลข แปดสิบไปคูณ ยี่สิบ เราต้องมี AGI หนึ่งพันหกร้อย นะครับถึงจะได้ โอกาสออกเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะประมาณนี้ AGI ผมไม่น่าดันถึง หนึ่งพันหกร้อย อ่าแล้วก็ DEX DEX นี่ต้องดันไปถึง สี่ร้อย ถึงจะได้เพิ่มอีกโบหนึ่ง ซึ่งผมมองว่าสายนี้ก็ เล่นเอาสนุกเล่นน่าจะเล่นได้อยู่ แต่ถ้าแบบจะเล่นเอาโหดเลยต้องงบเยอะพอสมควรเลย ในความคิดเห็นส่วนตัวนะ เพราะว่าการตีธรรมดาแล้วออกโบเลเวลน้อยอย่างเงี้ย damage เราก็จะยิ่งน้อยไปด้วยเนี่ย damage ดอกละห้าหมื่น ซึ่งผมผมมองว่าน้อยนะครับสำหรับสายเวท อ่าแต่มันอาจจะอาจจะหลากหลายกับทางอื่นก็ได้ ผมไม่ตัดสินผมไม่ตัดสินโอเคเรามาดู skill กันต่อไป เอ่อเรื่อง skill นะครับ ไอ้โบเนี่ยผมแนะนำให้อัพไฟเต็มแน่นอนครับเพราะว่าสายสมุทรต้องเล่นธาตุไฟธาตุดินเนาะหรือจะอัพธาตุดินด้วยสิบ ธาตุอื่นๆก็สมควรอัพไว้นะครับเพราะว่าเอาไว้ใช้เก็บเลเวลได้เวลาเราไปตีมอนธาตุอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะใช้ธาตุตรงตามธาตุนะครับ ก็ลงไปเลยสี่สิบแต้มสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบแต้มนะครับ แล้วก็ skill สำคัญสำคัญของคลาสเสกถัดมานะครับก็คือ skill นี้ ขาดไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ free cast บางคนมองว่าแบบเราไม่ได้เดินไล่แบบเขาทำไมต้องอัพนะครับเพราะว่ามันได้ INT นะครับตัวนี้อัพเต็มสิบเลยได้ INT ทันทีนะครับสามสิบจุดนะครับเราไม่ได้มองเรื่องการเดินไล่นะครับ ต่อมานะครับ auto spell นะครับ skill หลักนะครับที่ทำให้ spell ออกนะครับก็คือตีธรรมดาแล้วออก auto ได้ออกออกเวท auto ได้ ถ้าไม่กดใช้เวทไม่ออกนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมไม่กดใช้ตีธรรมดา buff มันยังอยู่นะ Magic Fit เนี่ย auto spell อันนี้ยังอยู่นะ เดี๋ยวรอมันหมดซึ่ง buff นานมากเนี่ยอันนี้ผม test ให้ดูยังไม่ได้เพราะว่า buff อันเนี้ยอยู่นานมากนะครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวไป skill อื่นกันก่อน skill นี้นะครับ skill ตราธาตุนะครับ ตราธาตุซึ่งเมื่อตีออกไปนะครับ โดนเป้าหมายแล้วจะโดน Elemental Mark นะครับบนหัวนะครับ ซึ่งเวลา mark แล้วอ่ะจะส่งผลให้โดน damage เวทที่ตรงกันห้าร้อยจุดนะครับ แล้วก็โดนแรงขึ้นด้วยจาก skill นี้นะครับ skill นี้ก็จะทำให้ศัตรูที่ถูกตรา mark ไว้นะครับ โดนธาตุนั้นแรงขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะเพิ่ม M Pen ด้วย ในขณะเดียวกันเนี่ย มันจะบอกว่าเพิ่ม M Pen สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม เอ็ม เอ ที เค อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ int จะเพิ่ม Final M Pen อีก ก็คือเรายิ่ง int เยอะยิ่งจะเพิ่ม Final M Pen นะครับ ให้เราเมื่อศัตรูติด Mark นะครับ Mark ยังไง ตีไปจะสังเกตว่าเห็นรูปไฟบนหัวของกาไหมเนี่ย ตรงนี้มันจะมีรูปไฟขึ้น ก็คือผมเล่นธาตุไฟลงไปนะครับ เนี่ยมันก็จะขึ้น mark ไฟ พอเขาโดน mark ไฟปั๊บ เขาจะโดนไฟแรงขึ้น นอกจากนั้น M Pen เราจะเพิ่มขึ้น อะไรประมาณนี้ ต่อมานะครับ Spider Web นะครับ Spider Web อันนี้ผมมองว่าก็เอาไปใช้ในการหยุดศัตรูได้ใน เค วี เอ็ม ในอะไรพวกนี้ แต่ว่าถ้าเอาไปใช้เก็บเวลผมว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่ ถึงจะได้ไฟ damage แรงขึ้นตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อัพเป็นทางผ่านแล้วกัน ต่อไปนะครับ Magic Fist นะครับ skill นี้นี่สำคัญมากเลยนะครับ skill ที่ทำให้แบบเราตีธรรมดาออกไปเป็นธาตุเลยนะครับ เนี่ยก็เคลือบพลังธาตุไว้บนมือแล้วก็ตีออกไปนะครับ เป็นคุณสมบัติที่คุณสมบัติที่ตรงกันนะครับ โอเค ไม่มีใครแย่งพูดเนาะ ไม่ต้องรีบขนาดนั้น อ่า เสร็จแล้วโจมตีแล้วเพิ่ม เอ็ม เอ ที เค อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอ ที เค เพิ่มโจมตีด้วยธาตุแรงขึ้น อ่ะ โดยปกตินะครับ เนี่ย ผมตีธรรมดาเป็นหมื่นเลยเหรอ ซึ่งตีธรรมดาผม สองร้อย แต่เวลาตีธรรมดาของนักเวทจะใช้ เอ็ม เอ ที เค ตีนะครับ ก็จะตีแบบนี้ โป๊ะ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  ประมาณนี้ แล้วที่รัวขึ้นมาเนี่ย เป็นผลจาก Magic Fist นะครับ โจมตีใส่ฝ่ายศัตรูเพิ่มเติมอีก หก ครั้งนะครับ อันนี้คือเป็นผลจาก Magic Fist เนาะ ไอ้ท่ากำหมัดเนี่ย Magic Fist มันจะตีเพิ่มเติมให้อีก หก ครั้ง มันจะรัวอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้ว เก้าพันแปดร้อย เนี่ย นี่คือต่อยเพิ่มเติมจาก Magic Fist นะครับ ต่อไปนะครับ skill skill Sticking นะครับ Sticking Mat skill นี้นะครับ ทุกๆ เอ่อ ก็คือศัตรูอ่ะ ยิ่งเลือดน้อยยิ่งตีแรง สมมุติว่า ตีตัวนี้ เก้าพันแปดร้อย เนาะ มาตีตัว เฮ้ย ไม่ใช่ เห็นชัด อ่ะ ตีตัวนี้ เวทลง เวทลง ห้าหมื่นหนึ่ง ห้าหมื่นหนึ่ง เอา เฮ้ย ทำไมมันเท่ากัน มันต้องโดนแรงขึ้น เลือดน้อยยิ่งแรงขึ้น buff หมดหรือเปล่า อ่า buff หมดนะครับ แป๊บหนึ่ง ขอกด buff หน่อย เอ่อ red gem หมดชิบหาย <laughs> โอเค เดี๋ยวผมขอซื้อ red gem นิดนึงครับ red gem red gem red gem โอเค ซื้อ red gem มา test นะครับ อ่ะ ตีตัวนี้นะครับ กดก่อน กดก่อน โอเค กดปั๊บ ตีตัวที่เลือดน้อยๆนะ เก้าพันหนึ่ง เก้าหนึ่งสี่หก นะครับ ตีตัวเลือดเต็ม เบิ้ล เจ็ดเจ็ดสาม นะครับ ก็คือตีเบิ้ลของ Magic Fist อะแค่เจ็ดสาม แต่ว่าถ้าตีเบิ้ลของ Magic Fist ในตัวที่แบบเลือดน้อยๆน่ะ ดูสังเกตง่ายๆครับ เลขเบิ้ลที่มาจาก Magic Fist เนี่ย เก้าหนึ่ง เลยนะครับ ก็มันก็จะแรงขึ้นนะครับ ไอตัว skill นี้นะครับ Sticking เอาไว้แบบตีกับบอสที่เลือดลดลงไปแล้วเยอะๆอย่างเงี้ย แล้วก็จะแบบทำให้แบบเรา damage แรงขึ้นด้วยนะ แล้วก็ skill สำคัญถัดมานะครับ ชื่อว่า skill เรียนรู้ธาตุนะครับ ก็ควรอัพนะครับ อัพไว้ธาตุแรงขึ้นนะครับ โจมตีด้วยธาตุแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนถัดมานะครับ เป็นส่วนของ Summon Spirit นะครับ ซึ่งก็ทุกสายนะครับ ต้องอัพอยู่แล้วนะครับ เรียก เรียก Summon เอ่อ ทำให้ Summon ใช้ skill เป็น อันนี้เพิ่มเกราะ อันนี้ก็คือไม่ได้ใช้ฟาร์มนะครับ ก็อันนี้นะครับ เหรียญตานะครับ แล้วก็เปิดปิดอัพไว้หน่อยก็ได้ หรือว่าแบบ เอ่อ การรวมร่าง อ่ะ เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องรวมร่างกันต่อ อ่ะ โอเค รวมร่าง เวลาเรารวมร่างนะครับ เมื่อรวมร่างกินธาตุไฟเข้าไปนะครับ ธาตุไฟ ธาตุไฟเนี่ย ธาตุไฟปั๊บ จะโจมตีเป็นธาตุไฟพร้อมเพิ่ม move speed นะครับ แล้วก็จะโจมตีออกไปเป็นรูปพัดนะครับ พัดแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เดี๋ยวสังเกตดู ตีตรงๆนะ แล้วทีนี้มาดูเวลารวมร่างครับ รวมร่าง ฟับ นี่นะครับ จะตีเป็นหมู่นะครับ ตีธรรมดา ก็คือเอามี summon มาสิงเราแล้วก็ตีเป็นแบบกระจายอะตีสเปซประมาณนั้น อือหือ มันมันมัน แล้วก็แบบต่อยรัวมาก เออเออ เริ่มเริ่มเริ่ม เริ่มได้ เริ่มได้ เนี่ย แล้วผมก็ทำอาวุธเงาสายสมุทรกำลังเริ่มทำ เผื่อแบบอยากลองมาเปลี่ยนสายดู เพราะว่าแบบเรายังไม่รู้ด้วยแหละว่ามันเก่งทางด้านไหน ก็ต้องศึกษากันไปก่อน อ่ะ ก็สรุป skill คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสายสมุดนะครับ ซึ่ง skill อื่นๆที่ผมไม่ได้พูดถึงนะครับ ผมพูดไว้ในคลิปของสายเวทแล้วเนาะ ก็ใครยังไม่ทราบตรงไหนก็ กลับไปดูในคลิปของสายเวทได้นะครับ อ่ะ skill อีกอันหนึ่งอ่าอันนี้สำคัญนะครับ ผมแปลไว้ผิดนะครับ ในคลิปสายเวทนะครับ ผมขออภัยด้วยนะครับ อันนี้มันเขียนบอกว่าต่อ monster เนาะก็คือเพิ่มป้องกันแล้วก็เพิ่มโจมตีธาตุต่อ monster ซึ่งเวลาผมอัพไปแล้วมันเพิ่มธาตุเลยนะครับ ตรงๆเลย ผมก็งงว่ามันแปลภาษาภาษาไทยมันเพี้ยนหรือไงไม่รู้เนี่ย อืม ก็จะประมาณนี้เนาะ มาดูการตี monster อีกครั้งหนึ่ง Lunatic มาดูผลสรุปรวม กันแล้วกัน ก็ skill หลักๆนะครับ สรุปผมสรุปให้คร่าวๆอีกทีนึง ก็ไฟเต็มสิบนะครับ เล่นสายไฟเนาะ สมุดเต็มสิบ free cast เต็มสิบ auto spell เต็มสิบ Magic Rose ห้า เออ ไม่ได้พูดเรื่อง Magic Rose นะครับ Magic Rose นี้ skill สำคัญเหมือนกันนะครับสำหรับ ทุกสายเลย เพราะว่ามันจะทำให้ ดูด INT ได้นะครับ ก็คือกันกัน skill กัน skill ของฝั่งตรงข้าม เสร็จแล้วก็กัน skill ของ monster ได้ด้วยนะครับ ผมทำไว้ในคลิปที่แล้วคลิปที่แบบสายเวทเนาะมันก็ monster ตีมาปั๊บมันกันสำเร็จมันก็ดูด INT ได้นะครับ ซึ่งใน เค วี เอ็ม มันก็มีผลนะครับ ก็ใช้ได้ work พอสมควรเลย ก็ skill เนี้ยก็เอามาใช้ฟาร์มได้ดีนะครับ ตาธาตุสิบ เสริมธาตุห้านะครับ เต็มนะครับ อันนี้อัพทางผ่านนะครับ สายทางนี้ไม่ต้องอัพก็ได้นะครับเนี่ยสองอันนี้ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับการไล่นะครับ ต้องยืนไล่เท่านั้นนะครับ แล้วก็อัพ Magic Fish เต็ม Stacking เต็ม อันนี้ห้านะครับ ขอเรียนรู้ธาตุห้านะครับ อันนี้จะอัพก็ได้นะครับสองอันนี้ อัพก็ได้เพราะว่า แล้วแต่นะครับว่าเราจะใช้ตัว skill นี้ไหม แต่ผมมองว่ามันจะยืนมันจะขัดจังหวะการต่อยของเรามากกว่า ผมก็เลยไม่ได้อัพนะครับ skill นี้ก็ อัพก็ได้นะครับ ใน เค วี เอ็ม น่ะสำคัญมากนะครับ skill นี้ก็ใช้ล้างสถานะ ล้างสถานะ freeze แล้วก็ slow ได้นะครับ ดีมากๆเลย แล้วก็อันนี้เต็มนะครับ สาย summon เต็มเต็มมาหมดเลยนะครับ เนี่ยสาย summon โอเค ส่วน skill เวทพวกนี้ผมไม่ได้อัพเลย เพราะว่ามันจะขัดมันจะขัดการโจมตีของเราเนาะมาดูผลรวมนะครับ ผมตี เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น รวมร่างเลย โอเค ไป ผมจะตีประมาณหนึ่งนาทีนะครับ แล้วเรามาสรุปรวมกัน ฮิวอะไรนักหนาเนี่ย ตีมิดบ่อยพอสมควรเลยนะ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า โอเคหมดเวลา ก็ จะประมาณนี้เนาะ damage ที่ขึ้นนะครับ ก็ damage โดยรวมนะครับเท่านี้เอง แต่ที่สังเกตดู damage หลักของเรานะครับจะมาจากการโจมตีทั่วไปนะครับโบนี่จะลงน้อยมากเลยนะครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เองคิดเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ แล้วก็ damage อื่นๆอีก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ น่าจะมาจากพวก summon พวก เอ่ออะไรมากกว่า Magic Fish นี่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่ำมากนะครับหวังผลได้ยากนะครับอันนี้คือโดยรวมนะครับ ซึ่งผมมองว่า เล่นสายตีธรรมดา ถ้าจะเล่นสาย auto spell นะสายตีธรรมดาจะ work กว่า ไม่ต้องไปเน้นค่า โบมากอาจจะเล่นเป็นสายคริตีธรรมดาคริก็ได้ซึ่ง ผมยังไม่เคยเห็นบิวทางนั้นนะครับเดี๋ยวถ้าผมเห็นบิวทางนั้นในไต้หวันเดี๋ยวผมนำมาให้เพื่อนๆชมกันนะครับ ซึ่งเวทคีนี่ผมมองว่าแบบอาจจะ work ก็ได้เพราะว่า damage หลักมาจากตีธรรมดาเลยดูดิ จะหวังผลจากโบที่เลเวลน้อยๆลำบากเหลือเกิน ผมมองแบบนี้นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับจะเป็นคลิปของอะไร แต่ก็น่าจะเป็นของเสกนี่แหละ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย